ก็ขอสวัสดี ทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมในช่อง Sumet Kanjai นี่เช่นเคย แล้วก็ได้ผ่านมาประมาณ หลายเดือนอยู่เหมือนกันที่ไม่ได้ลงคลิปอะไรเลย แต่ก็เป็นช่วง สองเดือนหรือสามเดือนที่ผ่านมาที่ผมนั้นได้หาประสบการณ์มากมายเกี่ยวกับการทำธุรกิจแล้วก็เข้าหากับผู้คนพวกนั้น แล้ววันนี้ผมก็จะมา เล่าเรื่องอย่างหนึ่งที่ผมนั้น กล้าและก็ลงมือทำ เป็นเรื่องที่อยากจะบอกกับทุกคนเหมือนกัน ในวันนี้ช่วงเย็นเนาะ เราได้ไปยิมหรือว่าเป็น ฟิตเนสที่เปิดมาประมาณหกหรือเจ็ดปีแล้ว ซึ่งเจ้าของนั้นก็เป็นผู้หญิง แล้วก็เจ้าของอีกคนก็จะเป็นผู้ชายที่เป็นนักเพาะกายแล้วกัน ในช่วงตอนนั้นก็คือผมกำลังเดินเข้าไปใช่ไหม ผมก็คิดในใจว่าเฮ้ย เราจะเข้าไปคุยกับเจ้าของยิมดีไหมก็คือเราก็จะไปขอคำแนะนำว่า พี่ครับ พอดีผมอยากจะได้คำแนะนำเกี่ยวกับการเปิดยิมแล้วก็ความรู้คร่าวๆในใจคือผมคิดแค่แบบนั้นตลอด แต่พอผมเริ่ม เดินเข้าไปหาก็คือผมไม่ลังเลละเดินเข้าไปหาแล้วก็เดินเข้าไปคุยเลยว่า สวัสดีครับพี่ เอ่ออันนี้พี่เป็นเจ้าของยิมใช่ไหมครับเขาก็ตอบมา ตอบมาตอบมาเลยแล้วผมก็ คุยกับเขาไปแบบยาวเลยล่ะก็คือตั้งคำถามแล้วเขาก็ตอบมา ซึ่งผมชอบมากแล้วเขาก็ได้ตอบมาว่าโอ้ น้องจะเปิดยิมเหรอแล้วผมก็ตอบไปใช่ครับพอดีผมจะเปิดยิมแล้วก็มีเพื่อนด้วยที่จะเปิดยิมกับผม ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย นี่แหละ อาจจะเป็นโอกาสแล้วก็เป็นสิ่งที่เรานั้นได้คุยกับผู้คนใน ที่นั่นด้วย แล้วก็หลังจากที่ผมนั้นได้คุยกับ เจ้าของยิมไปแล้ว แล้วเขาก็บอกว่า แล้วน้องมีเพื่อนกี่คนล่ะที่จะเปิดยิมผมก็บอกว่ามีเพื่อนประมาณหนึ่งคนหรือสองคนนี่แหละ ที่อยากจะร่วมทำธุรกิจแล้วก็ลงทุนกับผม แต่นั่นมันก็อาจจะไม่แน่นอนแล้วก็ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเนื่องจากแผนการของผมนั้นมันก็อาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์แบบแล้วก็เรียบร้อยไปซะทีเดียวอะไรประมาณนี้ หลังจากที่ผมแล้วก็เขานั้นได้คุยกันเสร็จใช่ไหม เป็นอะไรที่ สุดยอดมาก แค่ใน สิบหรือยี่สิบนาทีที่ผมนั้นได้คุยกับเขา แล้วเขาก็ได้คำแนะนำมามากมายแล้วก็ได้ความรู้ที่ผมนั้นไม่รู้ และผมก็ได้คิดในใจว่าเฮ้ย วันนี้ผม วันนี้กูกล้าพูดกับคุยเอ้ยขออภัยด้วยนะครับวันนี้ผมกล้าคุยกับเขาได้ไง ทั้งที่ผมนั้นไม่เคยกล้าที่จะคุยกับเขาไม่กล้าลงมือทำอะไรแบบนี้เลย และหลังจากที่ผมได้คุยกับเขาเสร็จ การพูดคุย แล้วก็ความรู้ที่ผมได้มานั้นเต็มเปี่ยม ผมก็เลยเข้าใจว่าอ๋อ พี่ผู้ชายคนนั้นเอง ที่รู้เรื่องเกี่ยวกับเครื่องออกกำลังกาย แล้วก็ ว่าจะเริ่มต้น เปิดยิมยังไง ก็เลยไปถามพี่ผู้ชายคนนั้นดีกว่า ก็เลยจะใช้เทคนิคที่ว่า สวัสดีครับพี่ เออพี่ชื่ออะไรครับ อย่างนี้ก็เขาก็จะตอบมาชื่อว่าตึ๊ดๆผมชื่อตึ๊ดๆนะครับ ยินดีที่ได้รู้จัก ก็คุยคุยกันไป คุยกันไปคุยกันมาเสร็จก็โอเค ก็เริ่มได้ความรู้มาแล้ว นี่คือ หนึ่งเทคนิคที่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่าคนที่จะเป็นนักลงทุนที่แท้จริงนั้นใช้กัน ก็คือ กล้าเข้าหาผู้คนในคนที่เราไม่รู้จัก เราถามเขาไปเลย เราเสี่ยงเข้าไปเลย ไม่จำเป็นที่ต้องกลัว สมมติว่าคุณ เป็นคนที่พัฒนาตัวเองแล้วใช่ไหม แล้วคุณก็รู้ว่าเฮ้ย พี่คนนี้แหละเป็นคนที่ น่าจะพัฒนาตัวเองว่าเป็นนักลงทุน เป็นเจ้าของกิจการ คุณไม่จำเป็นต้องกลัว คุณเข้าไปถามเขา เข้าไปคุยกับเขาตรงๆเลย ผมเชื่อว่า แปดสิบ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาจะตอบกลับมาว่า โอเค พี่ยอมรับในสิ่งที่น้องนั้นจะพูด นั่นคือคำตอบที่คุณนั้นจะชอบอย่างแน่นอน คุณไม่จำเป็นที่ต้องกลัว แต่คุณแค่รู้ว่า ความเชื่อ ปณิธาน ของคุณต้องมาแน่นอน คุณขอ คุณพูด คุณเชื่อว่าคุณได้ แล้วคุณต้องรับมันมา นี่แหละคือสูตรสำเร็จที่คนนั้นต้องการอย่างแน่นอน คุณไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวว่าเฮ้ยจะเริ่มธุรกิจเหรอ จะเป็นนักลงทุนเหรอ มัน ไม่ได้ตายตัวเสมอ แต่มันก็อยู่ที่คุณว่า ไหนล่ะ แล้วอยากที่จะเป็นนักลงทุนที่ดี หรือว่าอยากจะเป็น เจ้าของธุรกิจที่ดีเหมือนกัน ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือภาวะผู้นำ ความกล้า ยอมรับความเสี่ยง อย่างถ้าผมอะผมก็ยอมรับความเสี่ยงอยู่แล้วว่า ถ้าผมเข้าไปคุยกับเจ้าของกิจการที่ใหญ่ขนาดนี้ เขามีอำนาจขนาดนี้ เขามีความเป็นผู้นำมากขนาดนี้ คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือคนรอบตัวคุณอะยังไม่กล้าที่จะพูดคุยกับพวกเขาเลยด้วยซ้ำ ก็เลยคิดว่า อ๋อ อย่างนี้นี่เอง จงกล้าที่จะยอมรับความจริงแล้วก็ คนส่วนน้อยเท่านั้นที่รู้ว่า การที่คุณคุยกับเจ้าของกิจการหรือคนที่เป็นสุดยอดหรือสุดยอด นั่นแหละคือโอกาสที่คุณนั้นต้องคว้ามันมา อันนั้นคือความเสี่ยง ถ้าคุณสามารถที่จะเสี่ยงเข้าไปหา แล้วมันเกิดได้ผลตอบแทนที่ดีมาละ นั่นแหละ คือสิ่งที่คุณนั้นทำถูก คุณ คุณไม่ได้ทำผิดหรอก แต่แค่คุณนั้น ไม่ได้แค่ทำเท่านั้นเอง อย่างเช่น ในวันก่อนที่ผมนั้นได้ไปร้านไอศกรีมที่ชื่อว่า Wedding แล้วกัน ซึ่งร้านไอศกรีมนั่นน่ะ มันคือแฟรนไชส์ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า เฮ้ย ร้านไอศกรีมนั้นคือร้านแฟรนไชส์ ก็เหมือน เซเว่นอีเลฟเว่น ตกใจเลยใช่ไหมล่ะ แฟรนไชส์นั่นคืออะไร คลิปนี้มีคำตอบครับ แฟรนไชส์นั่นคือ เป็น เขาเรียกเป็นร้าน เป็นร้านที่ซื้อด้วย บริษัทนั้น ก็คือสามารถ ซื้อมาในแบบ เป็นเจ้าของของเราได้ ก็คือเซเว่น ถ้าคุณซื้อเซเว่นมาใช่ไหม อาจจะเป็นด้วยงบ สองล้านหรือ สามล้าน คุณก็เป็นเจ้าของเซเว่น และคุณก็จ้างลูกน้องมาอะไรประมาณนี้ อันนั้นก็คือแฟรนไชส์ ร้านไอศกรีมคือแฟรนไชส์ แต่ถ้าเป็นร้านเหล้าอะไรพวกนี้ล่ะ มีแฟรนไชส์ไหม คำตอบคือมี ทุกแฟรนไชส์มีหมด แฟรนไชส์คือเราซื้อมาแล้วเป็นเราเป็นเจ้าของ และถ้าเกิดว่ามันทำผลตอบแทนให้กับเราแบบ เยอะมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือก็เหมือน เอ่อ เหมือนให้เงินทำงานแทนอะไรประมาณนี้ ถ้าเราซื้อแฟรนไชส์มา อืม แฟรนไชส์นั้นมีหลายอย่าง เท่าที่ผมรู้ก็คือ หนึ่ง พวกเซเว่น พวกร้านไอศกรีม แล้วก็พวกร้านซักอบรีด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้แน่นอน เป็นแฟรนไชส์แน่นอน ทำไมผมถึงได้สังเกต ผมได้สังเกตมาตลอดก็คือ รอบๆ ไม่ว่าจะเป็นถนนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ช่าง ในหมู่บ้านเล็กๆ หมู่บ้านใหญ่ ถนนใหญ่ กลางเมือง ล้วนแล้ว มีร้านซักอบรีด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกที่เลย นั่นคือคนที่ลงทุน ในร้านซักอบรีด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถือว่าได้กำไรไหม คำตอบคือได้แน่นอน แต่ คุณต้องได้กำไรให้มันเท่าที่ทุนที่คุณลงทุนไป ถ้าคุณลงทุนไปประมาณ หนึ่งล้านบาท นี่คือเริ่มต้นที่คุณลงทุนไป หนึ่งล้านบาทใช่ไหม คุณต้องแบ่งค่าใช้จ่ายด้วยว่า เฮ้ย นี่คือค่าใช้จ่ายสำหรับค่าน้ำ นี่คือค่าใช้จ่ายของค่าไฟ ค่าใช้จ่ายในเรื่องของน้ำยาซักผ้าอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าคุณเปิดมาหนึ่งเดือนใช่ไหม ได้กำไรน้อยกว่า ลงทุน คุณเจ๊งครับ แต่ถามว่าเจ๊งไหม นั่นคือเจ๊งในครั้งแรก ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะลงทุนไปแล้วจะประสบความสำเร็จ มันไม่มีจริง แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือ คุณจะต้องผิดพลาดและคุณจะต้องล้มเหลวอย่างแน่นอน การลงทุนครั้งแรกคุณล้มเหลว การลงทุนครั้งที่สองคุณล้มเหลว การลงทุนครั้งที่สามอาจจะ สำเร็จเลยแล้วก็ มั่งคั่ง มีอิสรภาพ โดยไม่จำเป็นที่ต้องทำงานเพื่อเงิน แล้วก็ให้เงินทำงานแทน เพราะว่าธุรกิจ เราเป็นเจ้าของ เราเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ เราเป็นเจ้าของธุรกิจ เราเป็นนักลงทุนแล้วกัน คือนั่นก็คือเกมที่คนรวยเล่น คนจนไม่ได้เล่น อะไรประมาณนี้แหละ โอเค ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณจริงๆที่ฟังผมมาถึงคลิปนี้ คลิปของผมนั้นไม่ได้ที่จะแบบ ตัดต่อเป็นช่วงๆ เป็นเท่ๆอะไรประมาณเหมือนพวกที่เป็นคลิป จากมืออาชีพ แต่ก็ ถือว่า พูดมาได้ยาวพอสมควร ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังถึงตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆ